วันนี้มารีวิวและทดสอบเสียงกับเจ้าไมค์ไร้สายตัวนี้กันนะครับ คือ ZTEC ZM121 นะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ครับ เหมาะสำหรับ Creator ที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับ หรือว่า Live สดขายของก็ได้นะครับ และพิเศษมีโหมดร้องเพลงมาให้ด้วยสำหรับเสียงพูดที่พูดในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้นะครับ ยังไงเราไปดูรีวิวกันต่อได้เลยครับ มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวเคสชาร์จนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนให้มาแบบคู่นะครับ คู่มือการใช้งานภาษาไทยนะครับ แล้วก็สายชาร์จ Type C นะครับ มาดูตัววัสดุดีไซน์กันต่อนะครับ วัสดุจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ผิวดำด้านนะครับ ข้างหน้าจะมีไฟจุดเล็กๆ บอกสถานะแบตเตอรี่เคสชาร์จ ส่วนด้านหลังจะมีพอร์ต Type C นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ เปิดเคสมาก็ได้เจอ TX นะครับ ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณ RX 1 ตัวครับ ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยขนาดจะเป็นแบบยาวนะครับ ตรงส่วนหัวจะมีฟองน้ำนะครับ ช่วยเรื่องของลมนะครับ เพื่อไม่ให้ลมแทรกเข้ามานะครับ ด้านหน้าจะมีไฟ LED เล็กๆนะครับ บอกสถานะเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็จะมีรูชาร์จ Type C นะครับ อีกด้านจะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่ม M นะครับ คือเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม power ในตัวนะครับ จะมี 2 โหมดก็คือโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็โหมด KTV นะครับ ในส่วนของ 2 โหมดนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ด้านหลังไมค์ก็จะมีที่หนีบเสื้อมาให้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับของผมจะเป็นหัวแบบ Type C นะครับ ก็ใช้ได้กับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่รองรับพอร์ต Type C นะครับ เช่น Android iPhone MacBook พวกนี้ใช้ได้นะครับ รุ่นนี้ใช้คลื่นไร้สาย 2.4 GHz นะครับ ใช้งานไกลสูงสุดเนี่ย 20 เมตรเลยครับ การใช้งานก็ง่ายมาก ๆ นะครับ ขั้นแรกก็คือว่าเสียบตัวรับสัญญาณเข้าที่อุปกรณ์ก่อนนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ รอสัญญาณไมโครโฟนนะครับ 2 ก็คือว่ากดปุ่มตัว M นะครับ เปิดไมโครโฟนขึ้นมานะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็หาสัญญาณกันนะครับ ถ้าเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ย ไฟจะติดค้างครับ 3 ถ้าต้องการใช้ไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ ก็เปิดทั้ง 2 ตัวได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานนะครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้คือเสียงจาก ไมค์โทรศัพท์นะครับ S25 Ultra นะครับ ตอนนี้ผมทดสอบอยู่บนสะพานลอยนะครับ ก็จะมีเสียง รถนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ เสียงลมนะครับ แล้วก็ มีเสียงน้ำตกด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะทำการเปรียบเทียบกับเสียงจากไมโครโฟนของทาง ZTEC นะครับ ว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ กับไมโครโฟนของโทรศัพท์นะครับผม ยังไงไปฟังเสียงจากไมโครโฟน ZTEC กันดูครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้คือเสียงจากไมค์ wireless ของ ZTEC นะครับ ตอนนี้คือปิดโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ เป็นเสียงปกติของทางไมค์เลยนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบอยู่บนสะพานลอยนะครับ ก็จะมีเสียงเยอะแยะมากมายครับ เสียงรถนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ เสียงลมนะครับ แทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างมีเสียงน้ำตกตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับไมค์จากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแตะๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือไมค์จาก ZTEC นะครับผม ครับเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับนี่คือเสียงจากไมโครโฟน wireless ของ ZTEC นะครับตอนนี้คือเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนอยู่นะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้ผมทดสอบอยู่บนสะพานลอยนะครับก็จะมีเสียงรถนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับเสียงน้ำตกเสียงนก เสียงลมนะครับมีทุกเสียงเลยนะครับผม นี่นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแตะให้ดูนะครับ นี่นะครับไมค์จากตัวนี้เลยนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
สวัสดีครับนี่คือเสียงจากไมโครโฟน Wireless ZTEC นะครับตอนนี้ผมเสียบ กับ Mac mini นะครับ บนโปรแกรม CapCut นะครับ เราสามารถเลือกไมโครโฟนจากตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ละเครื่องนะครับ ว่ามันจะใช้ชื่อว่าอะไรนะครับของผมเป็น USB 2.0 device เพราะว่าเสียบกับ Hub อยู่นะครับ ก็สามารถกดบันทึกนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน บันทึกหน้าจอทั้งหมดนะครับจากตรงนี้นะครับ สวัสดีครับนี่คือเสียงจากไมโครโฟน Wireless ZTEC นะครับเปิดโหมด KTV นะครับก็จะเป็นโหมดที่สำหรับร้องเพลงนะครับหรือว่า เป็นโหมด Echo นะครับก็จะมีเสียงเหมือน Echo มาเอาไว้ทำ ad โฆษณาหรือว่าเป็นเสียงตลกหรือว่าเสียงพากย์อะไรก็ได้นะครับตอนนี้ผมกำลังเปิดอยู่ กับโปรแกรม CapCut บน Mac mini นะครับแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยนะครับเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
แบตเตอรี่และการชาร์จนะครับตัวไมโครโฟนเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด 3 ชั่วโมงนะครับการชาร์จก็จะชาร์จผ่านเคสชาร์จครับได้ 2-3 รอบนะครับหรือว่าจะชาร์จเข้าตรงๆกับไมโครโฟนได้เลยนะครับตรงรู Type C นะครับถ้ากรณีเราลืมเคสชาร์จไปด้วยนะครับสำหรับตัวเคสเนี่ยก็ชาร์จผ่านด้านหลังที่เป็นรู Type C ได้เลยนะครับด้านหน้าจะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่4ดวงนะครับก็คือว่าไฟสว่าง4ดวงเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 75-100% นะครับไฟสว่าง3ดวงแบตเตอรี่เหลือ 50-100% ไฟสว่าง2ดวงแบตเตอรี่เหลือ 25-49% ไฟสว่าง2ดวงแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25% ครับสรุปหลังการใช้งานนะครับก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ plug and play นะครับไม่ต้องต่อแอปตั้งค่าต่างๆเลยนะครับการเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็สามารถทำผ่านปุ่มบนไมโครโฟนได้เลยนะครับเสียงที่ได้จากไมโครโฟนเนี่ยคุณภาพใช้ได้เลยนะครับมาครบทั้งเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็เสียงทุ้มนะครับที่ชอบที่สุดคือเวลาเราเสียบตัวรับสัญญาณกับมือถือเนี่ยแล้วก็จะฟังเสียงวิดีโอที่เราอัดนะครับมันก็จะออกที่ลำโพงมือถือเลยนะครับบางรุ่นเนี่ยต้องถอดตัวรับสัญญาณออกก่อนนะครับถึงจะมีเสียงนะครับรุ่นนี้สลับให้อัตโนมัติเลยครับในส่วนของราคานะครับไม่แพงครับไม่ถึง1,000 บาทนะครับถ้าช่วงโปรเนี่ยจะเห็นราคา700กว่าบาทแน่นอนครับใครสนใจลองดูลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับสินค้าศูนย์ไทยรับประกัน1ปีครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ AI ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ